หางานสมัครงานอย่าลืมกดติดตามชุมชนคนหางานกันนะคะ สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานรับส่งเอกสารนะคะ โดยตำแหน่งนี้ค่ะ รับตั้งแต่วุฒิป หก ขึ้นไป ขอคนที่มีรถจักรยานยนต์แล้วก็มีใบขับขี่เป็นของตัวเองด้วยนะคะ บริษัท Express Network Service จำกัดค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานรับส่งเอกสารนะคะ จำนวนหลายอัตราค่ะ โดยประจำที่กรุงเทพมหานคร นครปฐม อยุธยา และขอนแก่นค่ะ คุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ มีการศึกษาขั้นต่ำป หก ขึ้นไปค่ะ มีใบขับขี่รถจักรยานยนต์ มีรถจักรยานยนต์เป็นของตนเองนะคะ มีความสุภาพและอัธยาศัยดี สามารถสื่อสารและก็ประสานงานได้ดีค่ะ หากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครค่ะ สามารถติดต่อขอรายละเอียดหรือสมัครได้ด้วยตนเองที่บริษัท Express Network Service จำกัดค่ะ เลขที่ เจ็ดสิบสามทับเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ซอยบุญเปี่ยม ถนนงามวงวาน เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานครนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด แปด เก้า สาม หก และ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง เจ็ด ห้า สี่ สี่ ห้า ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ประจำจังหวัดที่มีประกาศรับสมัครไว้ค่ะ สามารถลองโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันก่อนได้นะคะ เผื่อจะได้ไม่ต้องเข้ามาสมัครด้วยตนเองที่กรุงเทพมหานครค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ